ไปด้วยกองกำลังของโกก้างกองกำลังชาติพันธุ์ นะครับ ตะอ่างแล้วก็กองกำลังอารากันซึ่งมีการยึดครองพื้นที่ได้ตั้งแต่ปี 2566 เปิดฉากบริการ 1027 นะเมื่อเดือนตุลาคมเป็นต้นมานะครับซึ่งพม่าตอนนี้กำลังกลายเป็น สมรภูมิของสงครามและคราวนี้จะกลายเป็นสมรภูมิสงครามใหญ่สังเกตไหมฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้นะครับมีหลายประเด็นโดยเฉพาะความขัดแย้งในมหาอำนาจและประเด็นข่าวสำคัญสำคัญฮะที่เกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นฮะกล่องดำนะเผย16นาทีแรกเรือยอชไมเคิลดินนะฮะเจอพายุซัดปรากฏว่าเสียชีวิตไปทั้งหมด7ศพ ข้อมูลกล่องดำ16นาทีนรกนะครับนาทีเรือยอชหรูของไมเคิลลิน เจ้าพ่อไอทีชาวอังกฤษเผชิญกับพายุซัดกระหน่ำ จนสมอหลุด ก่อนเรือจมสู่ก้นทะเลนะครับปรากฏว่าตายไปทั้งหมด7ศพรวมทั้งเจ้าตัวด้วยแล้วก็ลูกสาวนะครับแล้วก็อีกที่เหลือ15คนนั้นรอดชีวิต อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็หมอขวัญกระเจิงนะครับชายชาวบราซิลจับงูเป็นๆมาถึงโรงพยาบาลนะ ปรากฏว่าโดนกัด หนุ่มชาวบราซิลผวานะครับ คนงานโดนงูกัด ยาวนะครับ วันหมอ ไม่มีเซรุ่มแล้วก็ใช้เซรุ่มไม่ถูกปรากฏว่าเลยจับงูตัวเป็นๆ มายาวเฟื้อยนะมาถึงห้องฉุกเฉินของ โรงพยาบาลเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็อินเดียก็ มีการปัดข่าวลือ ปล่อยน้ำจากเขื่อนนะครับทำบังกลาเทศน้ำท่วมแล้วก็จมบาดาล อินเดียปัดข่าวลือปล่อยข่าว อินเดีย ปัดข่าวลือปล่อยน้ำออกจากเขื่อนรัฐ ตริปุระนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำบังกลาเทศน้ำท่วมจมบาดาลทางภาคตะวันออกของประชาชนราว 4.5 ล้านคนได้รับผลกระทบ เสียชีวิตเพิ่มไปแล้วทั้งหมด 23 รายฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะฮะปรากฏว่าพม่าก็ ฮึดสู้ นะครับ เตรียมปฏิบัติการ พระเจ้าช้างเผือกนะครับนำโดยโซวิน ยึดคืนพื้นที่รัฐฉาน กองทัพพม่าก็มีการเตรียมปฏิบัติการ พระเจ้าช้างเผือก นะนำโดย พลเอกอาวุโสโซวินผู้นำหมายเลข2นะครับจะบุกเข้าทำการยึดคืนรัฐฉานหลังอยู่ภายใต้การยึดครองของกองกำลังพันธมิตร ต่อต้านรัฐบาลในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ในโลกฮะเศรษฐีอินเดียก็มีการสวมทองหนัก 25 กิโลกรัม ไปทำการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโดยมีบอดี้การ์ดกว่า 10 คนให้การดูแล 2 นักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวอินเดียสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดีย เมื่อมีการเผยคลิปภาพขณะพวกเขาเดินไปสักการะ นะครับวัดศักดิ์สิทธิ์ในอินเดียพร้อมกับสวมเครื่องเพชรทองเต็มตัวนะครับน้ำหนักรวม 25 กิโลกรัมโลกโซเชียลมีเดียก็มีการ ฮือฮานะครับ ในรัฐ อานทรประเทศเนื่องจากการปรากฏตัวนะครับที่วัดพร้อมกับสวมเครื่องประดับที่ทำจากทองคำแท้น้ำหนักรวม 25 กิโลกรัมนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็เป็นประเด็นข่าวไปทั่วโลก อีกประเด็นหนึ่งก็ทีมอิสราเอลก็เข้าทำการเจรจา ในไคโร นะครับท่ามกลางความขัดแย้งฟิลาเดลเฟียนะครับออริช หลังไบเดนกดดัน เนทันยาฮูนะครับโทรศัพท์ ในวันพุธที่ผ่านมาหน่วยงานสาธารณสุข กาซาก็วอนหยุดสู้รบเปิดทางหยอดวัคซีนโปลิโอเศร้าหนักทารกปาเลสไตน์วัย 10 เดือนติดเชื้อไวรัสเป็นอัมพาต สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าทีมเจรจาอิสราเอลอยู่ในกรุงไคโรอียิปต์เมื่อวันพฤหัสบดีหาทางบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแต่เส้นทาง ฟิลาเดลเฟีย คอริดอร์เคลื่อนไหวนะครับก่อนหน้าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาได้โทรศัพท์กดดันผู้นำเทลอาวีฟนะครับ ความจำเป็นบรรลุหยุดยิงเร่งด่วน นะฮะกระทรวงสาธารณสุขของกาซาก็วอนเลิกสู้รบเปิดทางหยอดวัคซีนโปลิโอ หลังทารกนะครับปาเลสไตน์วัย 10 เดือนกลายเป็นอัมพาต นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อตำรวจเยอรมนี เร่งล่าคนร้ายนะครับไล่แทงคนตาย 3 ศพนะครับเจ็บอื้อกลางเทศกาล โซลิงเงิน ตำรวจเยอรมนีนะครับกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุใช้มีดไล่แทงคนเสียชีวิต 3 ราย บาดเจ็บอีกหลายคนกลางงานเทศกาลเมืองโซลิงเงินทางภาคตะวันตกของประเทศ นะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ DNC นะครับวันสุดท้ายยิ่งใหญ่ นะครับกัมลาแฮร์ริสยอมรับเป็นตัวแทนของพรรคยืนยันแผน อเมริกันมี เศรษฐกิจโอกาสนะครับยืนข้างอิสราเอลช่วยปาเลสไตน์นะครับนำอเมริกันสู่อวกาศ AI เหนือจีนโจมตีทรัมป์เป็นเพื่อนเผด็จการรัสเซียแล้วก็ทางฝั่งเกาหลีเหนือ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานกัมมาลาแฮร์ริสนะครับตอบรับการเป็นตัวแทนของเดโมแครต ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาปลายปีนี้นะครับที่เมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักบุคคลที่มีชื่อเสียง ขึ้นพูดแม้แต่วงในรีพับลิกันยังแอบปลอมตัวมาสังเกตช่วยทรัมป์นะครับ พบ เปิดแผนเศรษฐกิจเท่าเทียมเพื่อโอกาสนะครับประกาศสหรัฐอเมริกายังคงยืนอยู่ข้างอิสราเอลปาเลสไตน์ ต้องรับการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม เผยแผนเฉียบนะฮะเตรียมนำอเมริกันนะ เหนือชั้นด้านอวกาศเทคโนโลยี AI แซงหน้าจีนโจมตีคู่แข่งโดนัลด์ทรัมป์นะเป็นเพื่อนกับผู้นำเผด็จการทั้งปูตินและก็คิมจองอึน ระทึกโพชี้ทรัมป์กลับพลิกมานำกัมราเฉียดฉิวในรัฐเท็กซัสที่รู้จักกันในฐานะ HQ ของพรรครีพับลิกันนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งโรเบิร์ต เคนเนดีจูเนียร์ก็ประกาศถอนตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีประกาศสนับสนุนทรัมป์ โรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดีจูเนียร์นะครับประกาศยุติการรณรงค์หาเสียงในนามผู้สมัคร อิสระเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อ วันอังคารที่ผ่านมานะครับพร้อมประกาศสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ จากพรรครีพับลิกันหลังจากที่เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนไม่กี่ชั่วโมงเคนเนดีได้ไปปรากฏตัวบนเวทีปราศรัยของทรัมป์ ที่รัฐแอริโซนาท่ามกลางเสียงเชียร์ดังกึกก้องนะครับ ผลการสมัครเลือกตั้งของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวอเมริกันหลายล้านคนช่วยชูประเด็นปัญหาการถูกละเลยเพิกเฉยมานานในประเทศนี้ เคนเนดีนะครับวัย 70 ปีบอกกับ สื่อมวลชนนะครับก่อนหน้านี้ว่าเขาได้พบกับทรัมป์และผู้ช่วยหลายครั้ง และพบว่าทั้งคู่มีจุดยืนรวมกันหลายอย่างในแง่ของความมั่นคงชายแดน สนับสนุนเสรีภาพและการแสดงออกในการยุติสงครามต่างๆนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการคว่ำองค์กร ของจีนรัสเซียรวมทั้งบุคคลกว่า 400 รายอ้างสนับสนุนการรุกรานยูเครน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาประกาศคว่ำบาตรนะครับองค์กร บุคคลรวม 400 ราย โทษฐานให้การสนับสนุนรัสเซียทำสงครามในยูเครนในจำนวนนี้มีบริษัทสัญชาติจีนที่วอชิงตันเชื่อว่า ช่วยเหลือมอสโกหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรและเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพของรัสเซียรวมอยู่ด้วย ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้โพสต์ X ขอบคุณสหรัฐอเมริกา ที่เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรอันหนักหน่วงซึ่งตนเชื่อว่าช่วยบั่นทอนศักยภาพของรัสเซียในการทำสงครามที่ยาวนาน นะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีของอินเดียนะครับเยือนยูเครนเรียกร้องเซเลนสกี้เปิดทางจบสงครามกับทางฝั่ง <coughs> จบสงครามนะครับกับทางฝั่งของรัสเซีย นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน ยอมเปิดการเจรจากับรัสเซียเพื่อยุติสงครามที่ยืดเยื้อมายาวนานกว่า 2 ปี พร้อมเสนอตัวเป็นมิตรที่ช่วยฟื้นฟูสันติภาพนะครับ การเดินทางเยือนยูเครนครั้งแรกของอินเดียมีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบที่เข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญหลังจากที่กองทัพยูเครนเปิดปฏิบัติการบุกข้ามพรมแดน ไปยังแคว้นคูสของรัสเซียขณะที่ ทหารของ รัสเซียยังคงเดินหน้ารุกคืบยึดพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับ ยูเครนยืนยันเสมอมาว่านะครับจะจบสงครามภายใต้เงื่อนไข ยูเครนเป็นผู้นำ หมดนะกำหนดไม่ใช่รัสเซียพยายามกดดันให้มีการประชุมการเจรจา summit ครั้งที่ 2 เพื่อผลักดันวิสัยทัศน์ในการสร้างสันติภาพของยูเครนโดยหวังที่จะดึงผู้แทนรัสเซีย เข้ามาทำการร่วมด้วยฮะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในเชิงปรากฏการณ์สงครามตอนนี้ในยูเครนนะครับแล้วก็ทางฝั่งรัสเซียยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับในฝั่งรัสเซียก็ทำการตีตลบ ยูเครนนะครับยูเครนก็รุกคืบเข้าไปยังฝั่งรัสเซีย อินเดียก็หันเข้าไปสนับสนุนฝั่งยูเครน นะครับหวังว่า ยูเครนจะชนะแต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้มีการเปิดการเจรจาครั้งนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการคว่ำบาตร บุคคลนะครับและองค์กรที่เกี่ยวข้อง กับสงครามในยูเครนนะครับที่ทำให้ฝั่งยูเครนนั้นเสียเปรียบและสหรัฐอเมริกาสนับสนุนนั้นเสียเปรียบนะครับด้วยการคว่ำบาตรเพิ่มเติม ซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรนะครับองค์กรของจีนเหล่านี้จำนวนมากแต่ยิ่งคว่ำบาตรเท่าไหร่ประเทศที่รับผลกระทบมากที่สุดกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกา สงครามในพม่าที่แน่นอนได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหภาพยุโรป โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาในการทำสงครามครั้งนี้ นะครับสงครามครั้งนี้จะเป็นสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในพม่า นะครับเพราะว่าจะมีการตั้ง พลเอกอาวุโสโซวินนะครับซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีของพม่านะครับเข้าทำการโจมตีและก็ยึดพื้นที่คืนนะฮะของทหาร3ฝ่ายหรือ3พี่น้องนะครับซึ่ง แหล่งข่าวใกล้ชิดในกรุง เมียนมานะกรุงเจบีดอเปิดเผยว่าทหารได้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็ ปฏิบัติการเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะโดยใช้ชื่อว่าพระเจ้าช้างเผือก เพื่อนะทำการยึดคืนนะโดยมีพลเอกอาวุโส โซวินเป็นผู้บัญชาการครั้งนี้นะครับ พม่าได้ใช้ปฏิบัติการยึดคืนนะพื้นที่ทั้งหมด ว่าพระเจ้าช้างเผือก ซึ่งพระนามของพระเจ้ามังระแห่งราชวงศ์ คองบองนะครับหรือราชวงศ์ ครองพญา เพื่อเป็นสิริมงคลและความฮึกเหิมในการทำสงครามของพม่า นะครับเพื่อเอาชนะกับ กลุ่ม กองกำลังพันธมิตร3พี่น้องนะครับประกอบไปด้วยกองกำลังของโกก้างกองกำลังชาติพันธุ์ นะครับ ตะอ่างแล้วก็กองกำลังอารากันซึ่งมีการยึดครองพื้นที่ได้ตั้งแต่ปี 2566 เปิดฉากบริการ 1027 นะเมื่อเดือนตุลาคมเป็นต้นมานะครับซึ่งพม่าตอนนี้กำลังกลายเป็น สมรภูมิของสงครามและคราวนี้จะกลายเป็นสมรภูมิสงครามใหญ่สังเกตไหมฮะไม่ว่าจะเป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นบังคลาเทศที่กำลังฟาดกันหนักตอนนี้เกี่ยวข้องกับฝั่งสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญหรือมีเป้าหมาย ของแต่ละฝ่ายในการขายและซื้ออาวุธในการต่อสู้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ